ก็สวยดีเนาะ ใส่ไปเลย สวัสดีครับวันนี้บิ๊กมีเดีย9บิ๊กตลอนทัวร์เรามาอยู่ถนนสายพิษณุโลกลมสักนะครับตอนนี้เราได้มาแวะ ร้าน นี้เลยนะครับผมร้านขายผลไม้ข้างทางตามผมมาครับ ครับถึงเลยครับ ครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่กับนะครับแม่ค้าสาวคนสวยคุณอ้อครับผม สวัสดีครับคุณอ้อ มีขายอะไรบ้างครับ
ตอนนี้มีลิ้นจี่มะไฟแล้วก็คอนแลน
มีตัวนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
มะม่วง ส้มโอ
อ๋อ มีขายหลายอย่างนะครับ มะม่วงกับตัวนี้ มะไฟ แล้วที่ผมสะดุดตาคือนี่อะไรนะ
แถวนี้เรียกคอนแลนค่ะ คนอีสานเรียก
หายากนะครับ
คนอีสานเรียกอะไรนะบักแงว
เป็น
มันมีหลายชื่อ
ผลไม้หายากนะนั่นเนี่ย
เออใช่ปักแงว นี่ครับผม ปักแงว
เขาเรียกบักแงวแต่แถวนี้จะเรียกคอนแลน
เขามีต้นพันธุ์ขายไหมครับ
บักแงวนะครับ
ต้นพันธุ์ไม่น่าจะมีไม่มีค่ะมันนี่เป็นเหมือนผลไม้ป่ามันอยู่บนเขาเลย
เขามีต้นพันธุ์ขายไหม ครับผม
อ๋อนี่ไม่ได้ปลูกเหรอครับ
ไม่ได้ปลูกค่ะ
อ๋อเป็นผลไม้ธรรมชาติ
อันนี้เป็นคนบนเขาเขาเก็บมาขาย
นี่ขายยังไงครับ
อ๋อ
อันนี้โลละ35 3 โล 100จ้ะ
โลละ35นะครับ3โลละ35 3โล100แล้วมีถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการสั่งทางเคอรี่ทางออนไลน์ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวผมจะให้พร้อมเพย์นะครับนี่แล้วก็ ส่วน พร้อมเพย์กับเบอร์โทรก็ เบอร์เดียวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะมาเดียวกันค่ะ
ครับผมเดี๋ยวติดตามข้างล่างนี้นะครับก็สั่งได้นะครับของนี้จะมีถึง
มีทั้งปีค่ะมันจะมีเรื่อยๆมันสลับกันต่อไปก็จะเป็นเงาะ
มันจะมีเงาะ
แต่ก่อนหน้านี้มันจะเป็นมะยงชิด
ครับผม
มะยงชิดที่นี่มันเพิ่งหมดฤดูกาลไปจะเป็นพวกนี้เยอะ จะเป็นมะไฟต่อไปก็จะเป็นเงาะลิ้นจี่อะไรเงี้ยค่ะมีตลอด
นี่ครับผมบักแงวใครต้องการต้นกล้า สอบถามเบอร์อยู่ข้างล่างนะครับสอบถามแม่ค้า ได้นะครับ ส่วนมากเอาไปทานเล่นกันนะครับ
เขาเอาไปใส่พริกเกลือน้ำปลาพริกอะไรเงี้ยค่ะไปปอกแล้วก็คนกินกัน
แต่รู้สึกมันมีสองรสชาติ เมื่อกี้ที่ผมชิมนะมันจะมีเปรี้ยวเลยแต่บางแต่ตัวข้างบนเนี่ย
บางพัน
มันจะมี
หวานนำ
หวานนำ
ใช่
เปรี้ยวนำก็มีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โล 35 3โล100นะครับติดต่อบิ๊กมีเดีย9ได้นะครับเดี๋ยวจะติดต่อแม่ค้าให้
เลือกอะไร เลือกอะไรแล้วแต่คนชอบ เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย
<laughs> ขออนุญาตชิม
ชิมได้เลย
นี่ครับผม ก็ผลคล้ายกับ
ลิ้น
ลิ้นจี่นะครับแต่ลูกเล็กเรียกว่าบักแงว
ลิ้นจี่
ทางภาษาอีสานนะ
น้ำเขาก็ไม่มีด้วย
มันร่วง
ไม่ค้าถือหน่อย ขออนุญาตนะครับ
มันจะร่วงหมดนั่นนะ
บอยไหมครับ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ก็อันนี้ก็ผมก็อุดหนุนเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ฮะเขาเรียกว่า
มะไฟค่ะ
มะไฟสายพันธุ์อะไรครับ
อันนี้พันเหรียญทองค่ะ
มะไฟพันเหรียญทองเพื่อนๆ FC สั่งซื้อได้นะครับนี่ก็ขาย
อันนี้โลละ50จ้ะ
แต่ลูกใหญ่มากเลยนะ
โลละ50 3โล100
ได้
ได้นะ
ได้
อ๋อ 2โล100ครับผมโลละ50แล้วที่สำคัญก็มาจอดซื้อผลไม้ของห้างทางก็อย่าไปต่อเยอะนะครับ
พอขายไปแล้ว
เดี๋ยวแม่ค้าจะไม่ได้กำไรแม่ค้าจะขาดทุนนะผมว่าเนี่ย อันนี้ไปรับมาหรือว่าอะไรครับ
อันนี้รับมาอีกทีจ้ะ
จากสวนไพวัน
ใช่ค่ะซับไพวัน
ซับไพวัน โด่งดังมากนะ
ใช่ ต้องเจอเงาะซับไพวันอร่อยมาก
ขายไปแล้ว
ส่วนมากมีผลไม้ในตามฤดูกาลเนาะ
มีตลอดค่ะใช่ค่ะตามฤดูกาล
ครับผมโลละ50 2โล100นี่แหละก็เหมือนกันอันนี้ไปทำอะไรได้บ้างเนี่ยกินเล่น
ใช่กินเล่น
เหมือนกัน
ปอกเปลือกกินได้เลย
แล้วชิมไปแล้วเป็นไงเปรี้ยวหวานนำ
หวานนะครับหวานนำเนาะ
หวานค่ะ เริ่มหวาน อันนี้มันออกใหม่ราคามันก็จะแพงหน่อยหน่อยก็อาจจะถูกกว่านี้
อ๋อ อันนี้เอาไปแกงใส่หมูใส่อะไรน่าจะได้นะ แล้วแปลว่าเรา
เออ
ไม่เคย ไม่เคยมีคนแกง
ไปปรับในเมนูอ่ะ
ใช่อาจจะไปยำหรืออะไรอย่างเงี้ยยำ
เนาะ
เชิญ
เหมือนกับ
อ๋อ
ลูกค้าเข้า
ไอ้ตัวนี้
มีลูกค้ามาแล้วเชิญเลยครับ มีลูกค้าอันนี้ก็ ย้ำพันอะไรนะครับ
ทานเหรียญทองค่ะ
อ๋อพันเหรียญทองนะครับนี่พันเหรียญทอง ครับผม แล้วก็ยังมี
แต่ว่าสวยมากเลยนะลูกใหญ่ด้วยเด้อ
ครับผม ขออนุญาตครับ
โอ้
มี อันนี้ มีมะม่วงจากสวนทรัพย์ไพวันเหมือนกันเชิญด้านนี้ครับ
มะม่วงอะไรครับทำไมลูกใหญ่จัง
อันนี้น้ำดอกไม้มันจ้ะ
ครับผม
โอ
อ๋อ้น้ำมะม่วงดอกไม้มันขายยังไงครับ
อันนี้3 โล 100เหมือนกันจ้ะโลละ35 เหมือนกัน
เฮ้ย
นะครับผม
น่าซื้อนะเนี่ย
มีมะม่วงจากสวนทรัพย์ไพวันนะครับ โลละ 35 3 โล
3 โล 100
100นี่ครับผม
เอาไปลองดิ อยากลองอ่ะมันจะ
<laughs> มีลูกค้าผู้โชคดีมาแล้วครับ แพนกล้องหน่อยครับผม
รับอะไรดีคะ
นี่มาดูว่าคืออะไรบ้าง อ๋อ
มีหลายอย่างจ้า
เดี๋ยวขายก่อนก็ได้ครับผม
ค่ะ
ฉันอยากได้ลูกไปลอง
ตอนนอน
มีมะไฟลิ้นจี่
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
จากช่อง Big Media 9 YouTube มาจากไหนครับ
อ๋อ มาจากกรุงเทพค่ะ
อ๋อเชิญครับผมนี่
ค่ะ
<laughs> เชิญเลือกซื้อ
ชิมได้นะคะ
แม่ค้าบริการดีมาก
แต่ว่าอยากขายเนี่ย
มะยงชิดหมดฤดูกาลไปแล้วค่ะ หมดไปแล้วหมดก่อนสงกรานต์อีกค่ะเนี่ยยังขายไม่ทัน
อันนี้
มะยงชิดหมดอันนี้เป็นมะไฟค่ะ มันจะมีมะไฟลิ้นจี่พวกนี้
ขายไงอ่ะ
อันนี้โลละ6 โลละ50
แก้ง่วงเนาะมาไปลูกโตๆเลยนะคะ
ครับผม เดินทางไปไหนครับ
ว่าจะไป มีสุขแลนด์
อ๋อไปอีกนิดนึงมีสุกเลน
อีกนิดละเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผมเดินทางปลอดภัยยินดีต้อนรับสู่พิโลกครับผม
ค่ะเช่นกันค่ะ ค่ะเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ครับผม
แล้วพี่
เอานี่ดิ อยากได้เนี่ย
นี่ครับผม
ครับ
จากวิ่งมีเดีย9ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณครับเช่นกันครับเดินทางปลอดภัยครับลูกอะไรก็ไม่รู้
<laughs>
ไม่ให้ขับรถมาเร็วเลยกินได้กินได้หมดเลยนะ
เมื่อกี้ผมเหมาไปแล้ว
ชิมดู ลูกอะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะเอามะม่วงสัก
อันนี้เขาเรียกคอนแลน
อยากจะเอามะม่วงสักกิโล
ที่เนี่ยเรียกคอนแลนแต่คนอีสานจะเรียกหมักแงว
เรียกอะไรอ่ะ
ก็แบบ ก็ไม่ใช่น้ำปลาอะไรเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวจะเอามะม่วงสัก
อ่ะ
โลนึง
เดี๋ยว จะปิดท้าย แล้วก็เมื่อสักครู่นะครับได้คุยกับนักท่องเที่ยวไปนะครับก็ต้องอวยพรไปตามธรรมเนียมไปตามวิถีคนไทยนะครับเดินทางปลอดภัยนั่นเองครับแล้วก็มีอีกหนึ่งสินค้าที่อีกหนึ่งผลไม้ที่เราจะมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือ นี่ครับ ขออนุญาตครับ นะฮะเชิญอ๋อเชิญด้านนี้
อ๋อส้มโอนี้เห็นมีนั่นเลยนะมีทุก
ครับผมนี่ อันนี้ส้มโอขายไงครับ
อันนี้3 ใบ 100จ้ะอันนี้เป็นข้าวหอยอันนี้ปลาเผาน้ำผึ้งคนละพันกัน
3 โล 100
3 ใบ 100
3 ใบร้อยอันนี้เป็นพันท่าข่อยอันนี้เป็นสาวน้ำผึ้ง
ขาวน้ำผึ้งค่ะ
อ๋อพันท่าข่อยกับขาวน้ำผึ้งนะฮะ ก็3 ใบร้อย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
แล้ว 2,000นี้ต่างกันยังไงครับ
ใช่ เนื้อมันไม่เหมือนกันค่ะขาวน้ำ
สี
ข้าวข่อยจะเป็นสีชมพูแล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้อสีขาวอันนี้ตัวนี้จะหวานแห้งแต่อันนี้จะมีฉ่ำๆกว่า
อ๋อ อ๋อ
ครับผม
เดี๋ยวแถมให้ชิมไปสองลูก เอาไปชิม
ก็ยังไงก็ ผมอยากให้ เจ๊แนะนำนิดหน่อยครับเชิญชวน
แล้วช่วยบอกพิกัดด้วยครับว่าร้านอยู่ตรงไหน
ก็ร้านอยู่ตรงเส้นพิษณุโลกลมสักนะคะเราจะเลยโรงพยาบาลจิตเวชมาประมาณ1 กิโล
ครับผมเบอร์โทรครับ
จะมี
บอก ครับผม
0652177146ค่ะ
ครับที่สำคัญนะครับ ผลไม้สินค้าหลากหลายขอขอบคุณแม่ค้านะครับ
และนี่ก็ต้อง
สั่งจอง 0894199824 นะครับนี้ครับ
ที่สินค้าได้นะ
เลยอีกเบิร์น
แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางร้านด้วยนะครับถือว่าเป็นของฝากไปอุดรธานีนี่ ก็มีส้มโอ2 สายพันธุ์แล้วก็มีมะม่วง
อธิยาศัยของแม่ค้าเนาะ
ด้วยนะครับ นี่ก็ใกล้หวยออกงวดหน้าขอให้ร่ำรวย 20-30 ล้านนะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับบิ๊กมีเดีย9ล่ำลากันไปก่อนพบกับแม่ค้าสวัสดีครับผม